สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลค่ำคืนในวันศุกร์นี้ ผมก็หยิบมา5คู่มาให้รับชมมาวิเคราะห์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคอนยาสปอร์ครับเจอกับกิรีซันสปอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเตะกันที่สนามคอนยาบูยุกเซฮีเบรีติเยสตาดิมูนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคอนยาสปอร์ครับอยู่อันดับที่2ครับแข่งไปแล้ว22นัดชนะ13เสมอ6แพ้ไป3เกมยิงได้34เสียไป16ประตูมีอยู่45คะแนนครับส่วนกิริซันสปอร์นะครับอยู่อันดับที่16นะครับแข่งไปแล้ว23นัดชนะ7เสมอ5แพ้ไป11เกมยิงได้22เสียไป25ประตูมีอยู่26คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ10นัดหลังสุดเป็นฝั่งคอนยาสปอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้3ครั้งเสมอกันไป3ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งกิริซันสปอร์เอาชนะได้2ครั้งครับ เรามาดูฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคอนยาสปอร์เก็บชัยชนะไปได้8นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่คอนยาสปอร์บุกไปเอาชนะอันเตสปอร์มาได้1-0ครับส่วนกิริซันสปอร์นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป6เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่กิริซันสปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับอารัญญาสปอร์ไป3-1ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับคอนยาสปอร์ความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมี1รายก็จะเป็นอีเรเบอร์นิคานจะมีเพียงรายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นอิบราฮิมเซฮิกแล้วก็1รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นอเดลเดมิแบกนะครับโดยวันนี้นะครับอิลฮานปาลุตนะครับกุนซือของทีมจะวางระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยตรงกลางนะครับจะมีเอนริเชคิชีกับอาเมียฮัสซิอาเมโตวิชสร้างสรรค์เกมในแดนกลางนะครับแล้วก็วันนี้จะใช้หน้าเป้าอย่างโซกอลซิกาเลซี่ที่ในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว19นัดยิงไป5ประตูลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับกิริซันสปอร์นะครับสภาพความพร้อมในวันนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นเฮรูล่าบิลาเซอร์นะครับแล้วก็1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นโจอี้เปลูเปซี่นะครับโดยวันนี้นะครับกิริซันสปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกนะครับจะใช้ฟุเซนี่เดียบาเต้มาโกเมตซูเลมานอฟแล้วก็อิบราฮิมาบอลเดนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้มาเม็ดอูมุตนายีที่ในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว17นัดยิงได้เพียงแค่2ประตูลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ มีผลงานบนตารางคะแนนนี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับเจ้าบ้านนะครับคอนยาสปอร์อยู่อันดับที่2นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนี้ทีมเจ้าบ้านค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียว ส่วนฝั่งกิรินซันสปอร์ที่อยู่อันดับที่ 16 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไปได้ 1 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของกิรินซันสปอร์ในระยะหลังนี้เริ่มออกทะเลนะครับซึ่งนับแค่ 3 เกมหลังสุดกิรินซันสปอร์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับส่วนสถิติการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้นะครับจาก 12 เกมเนี่ยชนะไปได้ 8 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเล่นในบ้านคอนยาสปอร์ยิงได้ถึง 18 ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 7 ประตูนะครับส่วนเกลินซันสปอร์การเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก 11 เกมนะครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 10 เสียไป 11 ประตูจากสถิติตรงนี้นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของคอนยาสปอร์ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องเลยนะครับสวนทางกับฝั่งเกลิซันสปอร์นะครับเมื่อออกไปเล่นเป็นเกมเยือนนะครับเกลิซันสปอร์ผลงานไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านคอนยาสปอร์ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่นนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมนะครับเจ้าบ้านคอนยาสปอร์ภาษีดีกว่าแล้วก็ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับในเกมวันนี้ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านคอนยาสปอร์วันนี้น่าจะมีโอกาสพลิกที่จะไปเสมอหรือเพราะแพ้ค่อนข้างน้อยมากฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านคอนยาสปอร์เก็บ3แต้มฟันธง ไปกันที่คู่ที่2นะครับเราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเจอกับโบคุมนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินเตะกันในเวลา 2:30 นนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่ 13 ครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 22 เสียไป 42 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับส่วนทีมเยือนนะครับ VfL โบคุมอยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 19 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 24 คะแนนครับโดยที่โบคุมนะครับมีคะแนนมากกว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่ที่ 2 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งโบคุมครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์4-1ครับส่วนโบคุมนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โบคุมนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟไปด้วยสกอร์2-0ครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับถ้าเกมเป็นทางการนะครับเป็นโบคุมเปิดบ้านเสมอกับโคโรนด้วยสกอร์2-2ในศึกบุนเดสลีกานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับหญิงชลาแฮท่าเบอร์ลินนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นเดวิดโบยาต้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายก็จะเป็นลูเน่จานสไตน์นะครับ แล้วก็1รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ ก็จะเป็นเดวี่เซลเก้ และ 2 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นนิคาสตาร์กกับสเตฟานโยเวติชนะครับโดยวันนี้นะครับตันไฟคอคุตกุนซือของทีมนะครับจะวางระบบ 4-4-2 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ซานเตียโกคาสแกติบาจับคู่กับซอสเซอร์ด้านะครับโดยที่หน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้สเตฟานโยเวติชจับคู่กับอิซักเบลโฟดิลนะครับส่วนทีมเยือนนะครับโบคุมนะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสไลท์รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นไซมอนซอลเลอร์นะครับแล้วก็2รายที่ติดปัญหาเรื่องโควิด -19 ก็จะเป็นแอนโทนีโลซิล่ากับเออร์ฮานมาโซวิชนะครับ1รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นแดนนี่บวมนะครับโดยวันนี้นะครับโทมัสไลท์จะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับโดย playmaker 2 ตัววันนี้จะใช้มิลอสปานโตวิชกับเกอริตโฮมันเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้จะได้ศูนย์หน้าตัวใหม่จากไบรตันก็จะเป็นเยอร์เกนโลกาเดียลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะสูสีกันแล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยรวมนะครับก็สูสีกันด้วยนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านแฮท่าเบอร์ลินนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมโดยที่ 4 เกมหลังสุดนะครับแฮท่าเบอร์ลินไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยนะครับส่วนโบคุมนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของโบคุมก็ทรงๆนะครับมีแพ้สลับเสมอแล้วก็ชนะบ้างนะครับดังนั้นครับคู่นี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับสูสีกันไม่น้อยต้องไปเช็คราคาครับว่าวันนี้ราคาเปิดมาที่เท่าไหร่เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านแฮท่าเบอร์ลินต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ด้วยผลงานที่สูสีกันแล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันแต่ทีมเยือนโบคุมดูดีกว่าเล็กน้อยฉะนั้นครับในเกมวันนี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งศักยภาพของโบคุมผมมองว่าวันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็เกมในวันนี้ผมมองว่าน่าจะเปิดเกมแรกกันแล้วก็สุดท้ายแล้วเกมวันนี้ผลน่าจะออกมาที่หน้าเสมอฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่รองโบคุมยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยครับเจอกับอองเช่ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่เวลาโดมสตาร์ทนะครับเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกมาร์เซยอยู่อันดับที่ 3 ครับแข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 31 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 40 คะแนนครับส่วนอองเช่นะครับอยู่อันดับที่ 12 นะครับแข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 28 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 29 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดมักเซยครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกันไป 6 ครั้งแล้วก็เป็นอองเช่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้งครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเกตาเฟ่ครับเจอกับเลบันเต้คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเตะกันที่สนามโคลิเซียมอันฟองโซเปเรสเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเกตาเฟ่อยู่อันดับที่ 16 นะครับแข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 17 เสียไป 23 ประตูมีอยู่ 22 คะแนนครับส่วนเลบันเต้นะครับอยู่อันดับที่ 20 นะครับแข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 21 เสียไป 43 ประตูมีอยู่ 11 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเกตาเฟ่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกันไป 3 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเลบันเต้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งเกตาเฟ่เก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เกตาเฟ่บุกไปเสมอกับเรอัลโซเซดัดมาได้ด้วยสกอร์0-0ครับส่วนเลบันเต้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เลบันเต้เปิดบ้านแพ้กับกาดิชไปด้วยสกอร์2-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับเกตาเฟ่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 1 รายก็จะเป็นซาบิดอับดุลไลนะครับโดยวันนี้นะครับกิเก้ซันเชสฟอเรสกุนซือของทีมนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวนะครับแล้วก็วันนี้ขุมกำลังตัวอื่นๆตัวหลักที่กลับมาจากศึกฟุตบอลแอฟริกันเนครับก็กลับมาหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าเกตาเฟ่วันนี้ค่อนข้างจะ full team โดยวันนี้นะครับฟอเรสจะวางระบบ 3-5-2 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีชาวอาเรนามาโลอลัมบาลีแล้วก็เนมันยามักซิโมวิชนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เอเนสอูไนกับซานโดลามิเลสที่ทั้งสองคนนี้ยิงรวมกันในลีกได้ถึง 10 ประตูลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้ครับส่วนเลบันเต้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมี 1 รายก็จะเป็นชอดานมุตาฟีเซนเตอร์ฮาร์ฟตัวเก่งนะครับ2รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นโคเซ่หลุยโมราเลสกับโคเซ่คัมปาน่านะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าเลบันเต้จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับคู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้หัวหอกตัวเก่าทั้งคู่เลยนะครับโดยจะเป็นโลเก้มาตี้จับคู่กับโรเบโตโซลาโดที่คู่นี้นะครับยิงประตูรวมกันไปได้ 4 ประตูจะลงล่าตาข่ายคู่กันในวันนี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่อยู่โซนท้ายตารางนะครับเกตาเฟ่นะครับอยู่อันดับที่ 16 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมที่ชนะนะครับเกตาเฟ่ก็มีผลงานที่ดีอยู่ 1 เกม คือการที่เอาชนะเรอัลมาดริดในบ้านได้1-0 เรียกได้ว่าการเล่นในบ้านของเกตาเฟ่ค่อนข้างจะดูดีนะครับส่วนเลบันเต้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เรียกได้ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนี้เลบันเต้ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับสถิติอีกหนึ่งตัวของเลบันที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ของเลบันเต้จาก 10 เกมนะครับไม่เคยเอาชนะใครได้เลยในรอบ 10 เกมนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 เกม ยิงได้ 10 จากการเล่นเป็นทีมเยือนเสียไปถึง 26 ประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนสถิติของเลตาเฟ่นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านจาก 11 เกม ชนะได้ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เรียกได้ว่าผลงานการเล่นในบ้านของเกตาเฟ่ก็ดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าเลือกมองนะครับเกตาเฟ่ผลงานบนตารางคะแนนว่าค่อนข้างจะแย่นะครับแต่ฟอร์มโดยรวมจริงๆเกตาเฟ่ผลงานระยะหลัง ฟอร์มดูดีผิดหูผิดตาเป็นอย่างมาก ส่วนทางกับเลบันเต้นะครับที่ไม่กระเตื้องเลยนะครับโดยเฉพาะการเล่นเป็นทีมเยือนมีแต่แพ้กับแพ้นะครับถ้าเล่นเป็นเกมเยือน rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่ต่ออยู่ที่ปปนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้เกตาเฟ่มีภาษีดีกว่าที่จะเก็บแต้มในบ้านได้ขี้เหร่สุดนะครับเกตาเฟ่จะทำได้เพียงแค่เสมอกับเลบันเต้แต่ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ครับเกตาเฟ่จะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่เฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นศึก FA ครับนะครับ เป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เจอกับมิดเดิลสโบนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งไปแล้ว 22 นัด ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 6 เกม ยิงได้ 36 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนนะครับมิดเดิลสโบรนะครับอยู่อันดับ 6 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ไป 9 เกม ยิงได้ 32 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 45 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 ครั้งเสมอกันไป 3 ครั้งโดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้โบโลไม่เคยเอาชนะแมนยูได้เลยครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับส่วนมิดเดิลสโบรนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โบโลนะครับเปิดบ้านเอาชนะโคเวนที่ไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีก็ 2 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นอารอนวันบิสก้ากับอิลิกบายี่นะครับ1รายนะครับที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็อีก1รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นลูกชอ2รายนะครับที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะครับก็จะเป็นเฟร็ดกับอเล็กซ์เตเลสนะครับที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงคาดว่าวันนี้จะยังไม่มีชื่อนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าลาฟลังนิกนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโอกาสของดีนเฮนเดอร์สันแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นอารอนวันบิสก้าฝั่งซ้ายจะใช้ลูกชอคู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้จะใช้แฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับตรงกลาง 3 คนครับวันนี้จะใช้เนมันยามาติชสกอตแม็กโทมิเนแล้วก็บูโน่เฟรนันเดสนะครับ3ประสานในด้านหน้าวันนี้จะใช้เจดอนซานโชมาคัสลัดฟอร์ดแล้วก็อังโตนี่อีเลงกานะครับส่วนฝั่งโบโลมิดเดิลสโบลนะครับความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นมาคัสบาวกับมาร์คโบล่านะครับ1รายที่จะไม่มีชื่อในวันนี้ก็จะเป็นเจมเลียซิริกี้นะครับโดยวันนี้นะครับคริสวิลดอร์กุนซือของทีมนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโจลัมลี่นะครับแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีแพทริกแม็กเนซูเลมาเน่แบมบ้าแล้วก็ดาเอลไฟนะครับกลาง 5 คนนะครับก็จะมีอิซาเลอาโจนไลลี่แม็กกรีแมตช์คุกมาคัสทาวเนียแล้วก็นิวเทเลอร์นะครับคู่หน้าในวันนี้ครับจะใช้อันตาซาโปล่าจับคู่กับโฟลารินบาลูกันนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นศึกฟุตบอล FA ครับนะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่อยู่คนละระดับชั้นกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกบนตารางคะแนนแมนยูอยู่อันดับที่ 4 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยที่ 4 เกมหลังสุดนี้แมนยูยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับส่วนฝั่งโบโลมิดเดิลสโบนะครับอยู่อันดับ 6 ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของโบโลในชั่วโมงนี้ก็แข็งแกร่งเอาเรื่องแต่เนื่องด้วยทั้ง 2 ทีมอยู่คนละระดับชั้นกันนะครับผมมองว่าในเกมวันนี้แมนยูจะ rotation ใช้ผู้เล่นสำรองผสมตัวจริงบางรายลงสู้กับโบโลนะครับแต่จะเป็นฝั่งมิดเดิลสโบนะครับที่พร้อมจัดผู้เล่นชุดใหญ่สู้ศึก FA คัพกับแมนยูในคืนนี้ฉะนั้นครับเกมวันนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับผู้เล่นตัวจริงของโบโลกับขุมกำลังตัวสำรองผสมตัวจริงของแมนยูเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับก็ยังเป็นฝั่งแมนยูที่ดูดีกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในรูปแบบการเล่นเป็นระบบทีมของแมนยู จะยังดูไม่สวยงามหรือว่าระบบยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ แต่โดยรวมครับแมนยูยังดูเหนือกว่า สถิติอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องดูเลยนะครับแมนยูนะครับ10 เกมหลังสุด เมื่อยามเจอกับมิดเดิลสโบนะครับ10 เกมหลังสุดนี้แมนยูไม่เคยแพ้กับโบโลเลย เป็นการเก็บชัยชนะได้ถึง 7 นัด แล้วก็เสมอไป 3 เกม เรียกง่ายๆว่าเมื่อแมนยูเจอกับมิดเดิลสโบทีไรนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยบอลแพ้ทางดีๆนี่เอง เลยราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ระบบทีมนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหนือกว่ามิดเดิลสโบจะได้เปรียบก็ตรงที่ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ใช้ผู้เล่นตัวหลักแล้วก็ระบบทีมของโบโลในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะลงตัวแต่เกมวันนี้ครับมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดผมมองว่าในเกมวันนี้แมนยูน่าจะผ่านโบโลได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นเม็ด2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรใน 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับมีคู่ไหนจะพลิกล็อกมีคู่ไหนสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ